สุดท้ายแล้วเว้ย มึงช่วยตั้งใจหน่อยได้ปะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเฟียเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก PC ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ channel นักลาดไลท์นะครับวันนี้เนี่ยผมก็บอกเลยว่าเพิ่ง comeback กลับมาในวงการ Summoner War Chronicles นะครับผมก็อยากจะมาประกาศศักดาว่าเดี๋ยวมึงเจอฮีกูแน่แม่จ๋านะครับแต่การใช้เนี่ยยังไม่คล่องตัวนะครับฮีโร่ประจำตัวก็ยังเลเวลก็เป็น90แล้วตอนนี้เรายังไม่ได้อัพเลเวลส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาทำอะไรใช่ไหมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับตัว Heath ของเราเนี่ยให้กลายเป็นปัจจุบันนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา refine ตีของสุ่มของกันนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมบวก15โชว์แล้วกันบวก15โชว์เด็กๆน้องๆหนูๆแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวตีออฟ refine สักนิดหน่อยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับวันนี้เอาอาวุธก่อนแล้วเดี๋ยวประดับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมไป มันเลือกผมผมไม่ต้องเลือกมันมันเลือกผมเองผมไม่ต้องเลือกมันเลยเกมมันเลือกผมเอง S S S เพิ่ม skill basic attack ธาตุมืดขึ้น2เลเวลเริ่มเลยแล้วกันเนี่ยทำไปชิ้นหนึ่งละไปต่อเกมมันเลือกแล้ว ต่อเนื่องครับ มาลองส่องดูนะครับผม เบ๊ะอุ้ย เหลื่อมมาแบบนี้แสดงว่าได้ top tier แต่ดีหรือเปล่าทำกันต่อดีแล้วรีออกได้รีแม่นยำออกได้ฮะรีแม่นยำออกได้ด้วยโอ แล้วมีอะไรอีกบ้าง สุ่มอาวุธต่อไปครับ let's go เกมเลือกผมทีดีผมพี่ไก่ไปฟาร์ม เลือกผมทีนะน้อง อ๋อแต่ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเซตไอ้นั่นเซตไอ้ป้องกัน damage ควรเก็บก่อนไหมหรือว่าไปต่อเลย ขอดีๆลูกพ่อแต่ได้อาวุธใหม่มา2อันก็น่าสนใจอยู่นะ ขอดีๆลูกพ่อ อุ้ย งู โอ้แต่ออฟไม่ดีเลยอะ กดครับ อุ้ย ทำไมมันรู้ว่ามันออกแต่ไอ้มีดนี่มาให้รัวๆเลยวะ ดีๆ อุ้ยแต่ออกดาบโคตรเยอะเลยนะออกดาบเยอะมากไม่ตรงที่กูอยากได้เลยคือผมอยากได้แบบผมอยาก skill ultimate ผมไม่ได้จะทำฟาราเคลอ่ะ กูทำอะไรได้บ้างเนี่ย ฟาร์ม รอเวลาอย่างเดียว งั้นอันเนี้ยผมตีไปเลยดีกว่าผมว่านะยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วแหละ12ป่ะถ้าจำไม่ผิด โอ้โหมี auto ให้แล้วด้วย การเพิ่มพลังต่อเนื่องดำเนินไปจนกว่าความทนทานจะหมดวัตถุดิบไม่เพียงพอเริ่ม ตอนขึ้นทอง S มันจะย้ายปะ ลองเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องลองอ่ะกูทำเองกูมั่วเอา ไอพีที่จะแบบมาเล่นตามจะได้แบบรู้ไงใครที่ดูคลิปอยู่ก็อย่าลืมดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอด้วยนะ พี่ๆ developer เขาบอกว่าแบบเขามีแผนทำยาวไปเป็นปีๆในการอัปเดต โอ้ย S3 ไหลยาวอ่ะเฮ้ยยังไม่ป้อมเลยเนี่ย เรทดีขึ้นมาเนี่ย ไอ้ S4 เชี่ยวไงดีแต่เรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น สุ่มใหม่ อย่าเพิ่ง โอ้โหกูไม่ต้องใช้อัตโนมัติเลยไอ้รีโบไอ้เนี่ยไม่ได้ผลเลย จัดไป ขอก็2ชิ้นนำมาก่อน2ชิ้นแล้วเดี๋ยวที่เหลือว่ากันอีกที สักที เชียร์น่าจะนับสแต็กล้มเหลวนะ อยากรู้ว่ามันจะล้มเหลวติดกันกี่ครั้งอะ เฮ้ย ไอ้น้องมองตาพี่ ไอ้น้อง มาอัญเชิญ อีก8 20 20 30ไปครับ ถ้าเราปลอบใจตัวเองอะ ไม่มีอะไรแย่หรอกเว้ย ไม่มีอะไรหรอก อันนี้ค่อนข้างสวยแล้วนะผมว่าเราพอก่อนไหมค่อยๆตบไปก่อนไหมเดี๋ยวมันจะแบบบิ๊กเกินอะค่อยๆตบไปดีกว่าผมว่าอันนี้พอละพอละ ตอนเล่น อุ้ยอุ้ย อุ้ยเฟีย อุ้ย อุ้ยดับไปดิน้อง หมู แตก มึงอะมั่วแล้วไอ้สัตว์ ตอนเล่น แตก บุก มึงอะมั่วแล้วไอ้สัตว์กูบอกแค่นี้ มึงอะมั่วแล้ว มึงอะมั่วแล้ว มึงอะโดนยั่วยุไง เอ้ยโอ้โห ที่นี่ใส่เซ็ตเกิด เฮ้ยเจ็ดเป็ด ชิบหายแม่ยาช้อย โอ้ สวยเพื่อนตายยั่วมีแค่15 วิ มึงอะมั่วแล้วกูบอกแล้วไงว่ามึงอะมั่วแล้วไอ้น้อง แม่งเล่นโคตรดีเลยวะมั่วดิ เป็นไงแบบ กรีดหัวมันออกมา มึงอะมั่วแล้ว84อะไรเลือนมึงดูดิมอนแม่งอัพ90หมดแล้วด้วยนะเจอกูเข้าไป นี่เป็นไง2 200,000กู100,000กูได้แบบ pro player ไงน้อง มีแววอ่ะเด็กคนนี้น่าปั้นว่ะ โอเคครับก็เดี๋ยวค่อยฟาร์มเรื่อยๆตอนนี้เราเอา main ก่อน3ชิ้นนะ เอา2ก่อนก็ได้แล้วก็ถ้าโดนแบนมืดเราจะได้มีอีกธาตุหนึ่งเล่นก็เอา main 3ชิ้นไปก่อนค่อยๆทำไปมันจะมาเสร็จในวันเดียวได้ไงเราใช่ไหมล่ะ ค่อยๆทำไปนอกจากเราจะยอมเสียอันนี้เว้ยไปผสมกับอันอื่น เอาไหมล่ะ3อันนี้ผสมเลยไหมล่ะ โอ้โห4 5 6 7 8 9ไปเลยงั้น ถูกต้องนะครับ let's go ไม่ต้องสนเพราะเดี๋ยวไปอัพมันก็เลื่อนมันก็เปลี่ยนใหม่ ถูกพี่เรียนรู้อะไรมากไอ้น้อง สุดยอดทำน้องพี่ มีเรื่องใหม่ๆให้เรียนรู้ทุกวันเลยเกิดเป็นฟุกนี่มันดีจริงๆ ถ้าเราหยุดคือเราจะไม่เปลืองเลยนะแต่ถ้าเราไปต่ออันเนี้ยมันอาจจะแบบได้แค่1บวกหรือไม่ได้เลยก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดเท่าไหร่ที่เราโอเคกับมัน ผมจะทุ่มให้นายเราเลือกนายก่อนเราไปเลยเราให้นายไป60 อัน3ซ่อมไป เราให้นาย3ซ่อมลุยเลย ใจ เราจะได้มี limit เอาไปอีก1ซ่อม2ซ่อมแล้วนะ3ซ่อมถ้าได้ไปต่ออีกใจถึงมาใจถึงกลับ ถ้าไม่ได้มึงก็บวก12อยู่นี่แหละ เอาไปเมื่อกี้3เอาไป4ซ่อม เอาไปอีก4ซ่อมใจมาใจกลับ1 2ซ่อม3ซ่อม ใจมาใจกลับ ไอ้น้องใจมาใจกลับ ไอ้น้อง4ซ่อม ไอ้เหี้ยเอ้ยแปลกๆแล้วว่ะ5ซ่อมไป6ซ่อมไป ไม่จริงถ้าเราหยุดนี่กำไรแล้วนะแต่ไม่เราไม่หยุดเราไม่หยุดใจมาใจกลับ ไป6ซ่อมพี่ให้น้องไม่ต้องเสียดายศิลาหมดพี่ไม่สนถึงจะไม่ติดพี่ไม่ว่าใจมาใจกลับ1ซ่อม
ต้องปิดควาย
ดีดีดี ร่วมมือกัน ไอ้น้อง ไอ้น้องใจเย็น2ซ่อม เฮ้ยเท่าไหร่แล้วเนี่ยเอาดีๆ2หรือ3ชิ้นนี้เริ่มเหลี่ยมกูละ เฮ้ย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 3หรอใช่เหรอวะ ใช่เหลือ1,700,000ละ ซ่อมแรกเหรอซ่อมแรกก็เหี้ยแล้วครับ3เปอร์โอกาสติดแค่3เปอร์บูมดูดิ4ซ่อม โควต้าเท่าไหร่นะ มันจะเกินไปแล้วใจมาใจกลับ ไอ้น้อง5ซ่อม5หรือว่า6ไปแล้ววะ เอ้ย สุดท้ายแล้วเว้ย มึงช่วยตั้งใจหน่อยได้ปะ หมดแล้วหมดเลยจริงเว้ย เอ้ย เฮ้ย โอเคแถม เราใส่สุดให้อยู่แล้วกับคนที่ใจกับเรา ไป ว่าแล้วกูน่าจะอยู่ตั้งแต่ตอนนั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ อย่างน้อยก็ได้ลองทำเว้ย อ่ะเราจะเอาวันนี้เราวันนี้ส่งให้ถูกต้องไหมไม่มีศิลาเอฟเฟกต์ที่ใช้อยู่นะมันบอกดาบจะไปบวก14แทนนะอุปกรณ์เป้าหมายจะได้รับอันนี้คือเป้าหมายถูกต้องไหม เอ้าบวกได้อีกใจมาก็ใจกลับดี สุดว่ะตันเลยว่ะ ของจริงว่ะ ไล่ออฟกันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวอัพขั้นก่อนอัพขั้นก่อน40 ปีเพิ่มพลัง มารอบนี้จะลงอะไรพี่ขอดูหน่อยสิเอางามๆนะเอาแบบงามๆนะอันนี้มันต้องลงเฉลี่ยปะเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบอาวุธรองมันจะต้องมันใส่ทุกตาไง สุ่มมา แต่ว่าถ้าซ้อนเป็น S5 มันก็จะเวอร์มาก โอเคนะอย่างนี้ถือว่าไม่แย่นะ 7K ดูมีรูปมีร่างขึ้นมาแล้วเว้ย อ่ะมา ขัดเกลาแบบเร่งออฟ2ถุงโชว์เด เอามันใหม่ดีกว่า HP เอาไปก่อนแหละเพราะสุดท้ายแล้วเราอัพอีกที ขัด ปั๊บ แล้วมัน เลท HP แล้วสุดท้ายขัดรอบนี้ถ้าสวยเราจะไม่เปลืองนะไป โชว์ไปลูกพ่อ เชี่ยแม่งเถื่อนอยู่นะเอาจริงแม่งโคตรเถื่อนเลยนะอีกนิดอีกนิดอีกนิด ถูกใจไม่มีคำว่าแพง HP Def HP Def คิ Dam คิ damage ใช่ไหมเราไม่ต้องการงั้นก็ต้องเป็น HP Def อะถ้าไม่มี Attack อะเพราะว่าอารมณ์แบบมัน stat ยืนอะ ผมว่าเดี๋ยวไปเร่ง แล้วเดี๋ยวค่อยเร่ง damage ขึ้นอีกนะเดี๋ยวมันจะยืนไม่ได้เอา ทำของเธอลูกอะมันบอกว่าแบบทำของเธอลูกอ่ะโอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับการทำของตัวละครนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมาเปิดหา fairy ไปเสริมทีมให้กับ Heath ของเราหน่อยนะครับผมวันนี้อัปเดตตัวละครนั้นคร่าวๆก็2ชิ้นนะครับที่เราทำไปหวังว่าจะสนุกในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยด้วยนะครับแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่รับชมสดก็อยู่ข้างบนเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ